Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. That's me.
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ขอโทษนะครับที่ไม่อยากลงคลิป เพราะว่ามันมีแต่คนมาด่าผม ผมก็เลยต้องลบคลิปหมด แต่อันนี้มาทำคลิปใหม่นะครับ แล้วก็จะทำคลิปต่อไปแม้จะมีคนมาด่าผมก็จะไม่ลบคลิปครับ ก็จะมาถ่ายโทษด้วยการเล่นเกมครูบาวดี้นะครับ
Oh, hi.
สวัสดีครับคุณครูบาวดี้
Welcome to my schoolhouse.
โอ๊ย <coughs> ก็คือที่เสียงแหบๆอย่างนี้เพราะว่าผมไปฉีดวัคซีน
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
เฮ้ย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 
Answer the three questions correctly, and you might get some great job.
6 บวก 6
That's right. Problem 2. 6 plus 6 equals. Good one.
8 บวก 5อีกแล้ว
Problem 3. You're doing fantastic.
<coughs> ครูก็จะให้ตังเรามา
You did great.
10 บาท
Come here and get your prize, a shiny quarter.
เหมือนเหรียญประเทศไทยเลยนะ จริงๆเป็นเหรียญ
Problem 1. 3 minus 7 equals.
ครูขอโทษครับคุณครู เราจะตอบผิดปกทุกข้อ เดี๋ยวนะครับ
Welcome to Baldi's Basics in Education and...
ผมจะลองเล่นตอบผิดหมดทุกข้อดูนะครับ
Oh, hi.
ไม่ต้องทักแล้วคุณครู
Welcome to my schoolhouse. Now it's time for everybody's favorite subject, math.
2 ลบ 4ได้เท่าไหร่แล้วครับ 4เสียปากเป้แล้วปากเป้ ไม่ต้องมาหน้าบึ้งเลยคุณครู ยังไงคุณครูก็ทำอะไรเราไม่ได้ ยืนอยู่เฉยๆไปเลย เดินไปเรื่อยๆ ก็ ถ้าเดินไปอย่างเงี้ยมันช้ามาก แต่ผมกลัวครูใหญ่ นานนานนานไอ้เพลย์ไทม์มันมา ไม่ต้องมา โอเค สมุดอีกเล่มหนึ่ง นี่ก็จะเป็นโรงอาหาร มันเสียงแหบๆนะ ผมเนี่ยเสียงแหบๆ เดินไปเรื่อยๆ ก็ต้องหาสมุดอีกเล่มหนึ่ง นี่ไง เจอแล้ว ถ้ากดผิดนี่เล่นใหม่เลยนะ โอ้ย จะถึงหรือยัง มันเดินช้ามากอะแต่ผมไม่อยากวิ่งอะกลัวครูใหญ่ เอากรรไกรไปตัดเชือกไอ้เพทามหน่อย ดูสิคุณครูจะว่ายังไง ตอบผิดหมดทุกข้อ ตรงนู้นมีคุณครูไม่ไป ช็อกโกแลต โอเค กินแล้วเติม stamina sweep เหรอเมื่อกี้ ตัวถุงเท้า ยังหาอีกเล่มหนึ่งต้องหาอีกเล่มหนึ่งอ่ะ เจอแล้ว ศูนย์ ศูนย์หมด ตกใจหมดครูใหญ่ เฮ้ยไปทางนู้นดีกว่า ว้าว first prize โอ้ย อ๋อทำไมเราไม่ใช้ ทำไมเราโง่จังเลย ไม่มีบูลลี่เลยเหรอ เรียบร้อย มาละคุณครู
Congratulations! You found all 7 notebooks. Now all you need to do is...
ไม่ต้องมาหัวเราะ ตอบผิดหมดทุกข้อ มันต้องรีบอัดคลิปนะครับ มาเลยครับ แดงละ แดงละ โหมดคุณครูใจดี โอ้ยครูใหญ่มาอะไรตั้งหลายรอบ เอ้าวิ่งนิดเดียวไม่เห็นเหรอ
No running in the hall.
จับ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 ไปเลย
Detention for you.
เห็นไหมเนี่ยเสียงมันบึนบึนแล้วเนี่ย โอ้ คุณครู คุณครูครับช่วยด้วย ช่วยผมด้วยคุณครูเป็นคนขังผมเอง ไม่ต้องมาเลย กวาดคุณครูมาด้วย มาเลย แต่คุณครูก็วาร์ปไปอยู่ที่เดิมนี่ไง แล้วก็อยู่โรงอาหาร โรงอาหารทางออกสุดท้าย อ้าว ฉากจบลับครับ ต้องไปที่ห้องนี้ เขาจะพูดภาษาอะไรออกมา เจ้าไฟล์ number 2 ครูยืด นี่
Oh, jeepers, you found me. Good job. I'm glad
ฟังไปเลยนะครับ
me. Look, I have something kind of important to say. It's about the game. Don't just. This is probably looking pretty ridiculous. Don't tell anyone about this game. You wanna don't bring attention to yourself. Destroy the game. Destroy the game before it's too late. What I'm saying is,
อ่ะ พอละ
get out
สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับผม
while you still can.